ฮัลโหล welcome ทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องกุ๊กกุ๊ก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องกรุ๊ปกรุ๊ปนะคะ กลับมาแล้วนะคะ วันนี้ energy ล้นมากนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะกุ๊บจะมาทำคลิปรีวิว item รักษาสิวฉบับกุ๊บกุ๊บนะคะ ใช้อะไรบ้างให้สิวหายขาดแบบไม่กลับมาเป็นอีก ถึงจะขึ้นฉันก็จะไม่ให้เธอขึ้น มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ หลายๆคนนะคะ อาจจะไม่เคยรู้หรือไม่เคยเห็นภาพที่กุ๊บเป็นสิวนะคะ เดี๋ยวกุ๊บจะขึ้นภาพที่กุ๊บเคยเป็นสิวเป็นรอยสิวมากมายนะคะ ขึ้นค่ะ ตรงนี้ ตึ๊ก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 โอเค ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมคะว่ากุ๊บเคยเป็นสิวขนาดนี้เลย แต่วันนี้นะคะ หน้ากุ๊บเนียนใสไร้สิวนะคะ ไม่มีสิวสักเม็ดบนใบหน้าเลยนะคะเดี๋ยวกุ๊บจะขึ้นรูปนะคะ ตอนที่กุ๊บไม่ได้แต่งหน้าเป็นหน้าสดๆขึ้นให้ทุกคนดูตรงนี้นะคะ ตรึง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 นะคะ วันนี้กุ๊บจะมาบอกทุกตัวทุก item ที่กุ๊บใช้เองใช้จริงแล้วก็ no sponsor นะคะ คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์ทุกตัวกุ๊บซื้อเองนะจ๊ะ อย่าเอาไปรีวิวนะจ๊ะ โอเคจ้ะ เริ่มเลยจ้ะ โอเค แอบขยับกล้องเข้ามาใกล้ๆหน้านะคะ ตัวแรกนะคะ เริ่มที่ cleansing ค่ะสำหรับคนที่แต่งหน้านะคะ cleansing สำคัญมากเลยนะคะ ห้ามล้างหน้าด้วยโฟมอย่างเดียวเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าเครื่องสำอางจะไม่หลุดออกไปจนหมดนะคะทำให้เราเป็นสิวอุดตันนะคะ cleansing กุ๊บใช้ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะของ Bifesta นะคะ เป็นสูตร Sensitive สำหรับผิวบอบบางและแพ้ง่ายนะคะกุ๊บใช้ตัวนี้แล้วกุ๊บรู้สึกว่าหน้ากุ๊บสิวไม่ค่อยขึ้นนะคะ หลังจากที่เปลี่ยนมาหลายๆตัวรู้สึกว่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่เหมาะกับผิวตัวนึง และณปัจจุบันก็ใช้ตัวนี้อยู่ค่ะ ตัวนี้นะคะกุ๊บซื้อที่Watsonsนะคะ ตอนที่กุ๊บซื้อเนี่ยเขาจะแถมตัว refill ด้วยนะคะ ก็หมายความว่าได้นี้1ขวด แล้วก็ได้ refill อีก1ถุงนะคะ เอาไว้เติมก็คุ้มมากๆ ในราคาประมาณ200กว่าบาทนะคะ ถ้ากุ๊บจำไม่ผิดว่ามันกว่าเท่าไหร่กุ๊บก็จำไม่ได้เหมือนกัน ตัวต่อไปนะคะเป็นโฟมล้างหน้าค่ะ ตอนนี้กุ๊บใช้ SmoothE นะคะ Acne Extra Sensitive ตัวนี้เป็น cleansing เนื้อเจลนะคะ ไม่มีฟอง ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวโดยเฉพาะนะคะ คือกุ๊บว่าไปอ่านรีวิวมานะคะ ว่าแบบโฟมล้างหน้าตัวไหนเหมาะกับคนที่เป็นสิวอะไรบาบาบานะคะ แล้วก็ค้นพบตัวนี้นะคะ ในราคา200 กว่าบาทนะคะ ซื้อที่Watsonsได้นะคะ ซื้อที่ร้านยาทั่วไปหรือว่าใน Shopee ก็มีนะคะ อันนี้เป็นเนื้อเจลแบบนี้นะคะ เนี่ยเป็นเจลใสๆ ไม่มีฟองนะคะ พอเปลี่ยนมาใช้ก็รู้สึกว่าสิวค่อยๆน้อยลง ก็เลยคิดว่าส่วนหนึ่งอะแน่ๆเลยอาจจะเป็นที่ตัวนี้นะคะ แล้วก็สิวไม่ขึ้นเพิ่มก็แสดงว่าไม่แพ้นะคะ ต่อไปนะคะเรามาต่อกันที่มาร์กหน้าบ้างนะคะ นี่นะคะตัวนี้เป็นมาร์คโคลนนะคะ นี่กุ๊บซื้อตัวนี้มาจาก Shopee ค่ะ ร้านใน Shopee เขาขาย1แถม1นะคะ79 บาทเป็นมาร์คโคลนนะคะกุ๊บเห็นรีวิวเยอะดีกุ๊บก็เลยซื้อมาใช้ตามนะคะตัวนี้กุ๊บจะใช้หลังจากที่กุ๊บล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วมาร์กไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะคะแล้วก็ล้างออกช่วยให้สิวยุบนะคะ Planetary นะคะ Tea Tree นะคะ ชื่อแบรนด์เขาเนาะก็ทุกคนลองไปหาซื้อใน Shopee ได้นะคะ นี่ตัวนี้ โอเค ต่อไปนะคะ มาในส่วนของการบำรุงผิว นี่เลยกุ๊บใช้เซรั่มตัวนี้นะคะ ตัวนี้ใช้ได้มาประมาณเกือบ1อาทิตย์แล้วนะคะ เป็นเซรั่มรักษาสิวของ La Roche ค่ะ ตัวนี้เพิ่งออกมาใหม่นะคะ เนื้อเขาก็จะหนืดหนืดหนึบหนึบหน่อยนะคะ เวลาทาสำหรับคนที่เป็นสิวอักเสบ อาจจะมีรู้สึกยิบยิบคันๆอะไรแบบนี้นะคะสำหรับกุ๊บกุ๊บรู้สึกว่าช่วยเรื่องสิวอุดตันได้ดีพอสมควรนะคะ หลังจากที่ใช้1อาทิตย์ก็พยายามสังเกตเนาะ ก็ตรงจมูกตรงอะไรก็ลดลงนะคะ แล้วก็เวลาที่แบบเหมือนมีสิวแดงๆขึ้นหัวแดงๆยังไม่อักเสบมากอะทาไปพรุ่งนี้เช้าตื่นมากุ๊บรู้สึกได้ว่าน้องสิวยุบนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นผลมาจากตัวนี้ด้วยนะคะ ก็ลองไปซื้อมาใช้ตามได้นะคะ โอเค ตัวต่อไปนะคะเป็นครีมบำรุงผิวค่ะ นี่นะคะ Change Skin นะคะ ตัวนี้นะคะ Light Milk Skin Face Cream เป็นครีมน้ำนมข้าวนะคะกุ๊บใช้ตัวนี้ติดต่อกันมา 3 ปีแล้วนะคะ ไม่เคยเปลี่ยนเลย แล้วก็ทุกครั้งนะคะที่เป็นสิวเป็นรอยสิวหน้าคล้ำอ่ะกุ๊บใช้ตัวนี้มันก็จะช่วยบำรุงให้รอยสิวจางลง แล้วก็สิวอักเสบที่เป็นเยอะๆเนี่ยยุบลงนะคะ ทาหนาๆหน่อยช่วงที่แบบเป็นสิวเยอะๆก็ช่วยได้นะคะ ตัวนี้ โอเคต่อไปนะคะมาในส่วนของแต้มสิวให้ยุบกันดีกว่านะคะ มี2ตัวที่กุ๊บใช้ตอนนี้นะคะ อันนี้เป็นครีมนะคะ เพราะมันเป็นเหมือนเนื้อครีมสีขาวอะ่ะ เนี่ยแบบเนื้อครีมแบบนี้นะคะ เนี่ยเนื้อครีม ตัวนี้นะคะเป็นครีมแต้มสิวของ La Roche อีกเช่นเคยนะคะ ตัวนี้ทุกครั้งที่เวลากุ๊บเป็นสิวอักเสบขึ้นนะคะ แล้วกุ๊บแต้มไปเนี่ย หรือหัวสิวยังไม่ค่อยขึ้นแดงๆเนี่ยแต้มไปเนี่ยพรุ่งนี้เช้าสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือน้องจะไม่ยุบนะจ๊ะ แต่น้องจะอักเสบขึ้นมาแบบพร้อมจะปะทุอะค่ะ แล้วก็คือแต้มเข้าไปอีกนะคะ ไม่เกิน 2-3 วัน หัวสิวก็จะปะทุแล้วหลุดออกไปเองนะคะสำหรับ La Roche ตัวนี้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบที่ทาแล้วให้มันแบบอักเสบก็ต้องผ่านน้องนะคะ แต่กูก็รู้สึกว่าบางทีมันก็ดูแบบดูซาดิสดีเหมือนกันนะแบบทาให้มันอักเสบอะเอามาเลยมาทาอ่ะอักเสบไหมอักเสบแล้วก็รอแล้วก็หลุดแล้วก็หายนะคะ เราก็ไม่ต้องไปกดมันนะคะ ตัวต่อไปนะคะสำหรับช่วยน้องสิวยุบนะคะ ตัวนี้เป็นแป้งน้ำนะคะ แต่ว่ากุ๊บซื้อมาลองกุ๊บเลยซื้อแบบซองมานะคะเดี๋ยวก่อนนะ La Roche นะคะกุ๊บซื้อที่Watsonsนะคะกุ๊บจำราคาไม่ได้โอเค แล้วก็เมื่อกี้ ครีมบำรุงผิวนะคะครีมน้ำนมข้าวตัวนี้นะคะซื้อใน IG นะคะ @changeskin นะคะราคา590 บาทนะคะจะส่งฟรีนะคะอ่ะกลับมานะคะกลับมาแป้งโคนเคลียร์สิวนะคะนี่นะคะ Acne Clear Powder นะคะนี่ตัวนี้นะคะเวลาที่กุ๊บทาเนี่ยกุ๊บรู้สึกว่าเขาจะช่วยให้สิวยุบนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ยุบเร็วนะคะเหมือนผิวที่เป็นสิวตรงนั้นน่ะมันจะค่อยๆแห้ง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 บางทีมันก็จะรู้สึกเหมือนแบบตรงนั้นจุดตรงนั้นที่เราแต้มไปอ่ะมันแดงๆแล้วมันก็ลอกนะคะก็ตรงนี้จะช่วยให้สิวยุบนะคะแต่ว่าจะไม่ได้ทาแล้วแบบทำให้สิวอักเสบเหมือนตัวที่แล้วเนาะตัวนี้นะคะกุ๊บซื้อมาในราคา49 บาทใน Shopee ค่ะ มาถึง item ตัวสุดท้ายแล้วนะคะเป็นสิวเราก็ต้องเป็นรอยสิวใช่ไหมคะตัวนี้นะคะเป็นครีมลดรอยสิวนะคะตัวนี้เป็นแบรนด์เดียวกันนะคะเป็นของ ดากอนบลอน ตัวนี้เป็นเนื้อเจลนะคะแบบนี้ นี่นะคะสีเข้มๆแบบนี้เลยนะคะเวลาทาแล้วก็นวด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 นะคะส่วนอีกตัวนึงเนี่ยน้องเป็นเนื้อครีมนะคะเป็นเนื้อครีมสีขาวเนื้อครีมสีขาวแบบนี้นะคะนี่เวลาทาก็ทานวดๆนะคะกุ๊บให้คะแนน2ตัวนี้เสมอกันนะคะ1เท่านะคะเพราะว่ากุ๊บลองนะคะทาอันนี้กับรอยสิวตรงนี้กับทาอันนี้กับรอยสิวตรงนี้นะคะแล้วกุ๊บก็ลองวัดดูว่าทาเท่าๆกันน่ะประสิทธิภาพการลดรอยอ่ะมันต่างกันไหมสรุปก็คือกุ๊บไม่รู้สึกถึงความต่างนะคะก็อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนไปเลือกซื้อนะคะกุ๊บซื้อขนาดเล็กมาทดลองนะคะอันนี้3กรัมนะคะส่วนอันนี้5กรัมนะคะสีที่เป็นเนื้อครีมอันเนี้ยจะถูกกว่าที่เป็นเจลนะคะถ้ากุ๊บจำไม่ผิดกุ๊บซื้อใน Shopee ก็มีหลายร้านมากที่ขายนะคะก็ลองไปหาซื้อมาใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับไอเทมรักษาสิวฉบับกรุ๊ปกรุ๊ปนะคะก็มีตัวเท่าที่กรุ๊ปได้โชว์ให้ทุกคนดูนะคะกรุ๊ปก็ไม่ได้แบบว่าแบบใช้ผลิตภัณฑ์อะไรเยอะนะคะก็ค่อยๆใช้ทีละตัวนะคะอันไหนมันดีอยู่แล้วก็พยายามไม่เปลี่ยนเยอะในช่วงที่เราเป็นสิวนะคะเพราะว่ายิ่งถ้าเราเปลี่ยนเยอะเนี่ยหน้าเรากำลังแพ้หรืออักเสบอยู่เนี่ยเหมือนแบบมันรับการปรับเปลี่ยนได้ไม่ทันนะคะมันก็ยิ่งแบบไปกันใหญ่นะคะแล้วก็อีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะกุ๊บขอบอกเลยนะคะถ้าคนที่ดูมาไม่ถึงตรงนี้คือพลาดกุ๊บใช้น้ำแข็งนะคะแต่ว่าเอาน้ำแข็งมารีวิวไม่ได้นะคะ <laughs> มันจะไหลกุ๊บใช้น้ำแข็งแช่ช่องฟรีซนะคะใช้น้ำที่เรากินที่เราดื่มใส่ไอช่องที่มันทำน้ำแข็งนะคะแล้วก็แช่ในฟรีซนะคะพอมันแข็งเราก็เอามาถูหน้าถูทุกวันนะคะเวลาไหนก็ได้ถูนะคะแต่ก็ไม่ต้องถูเยอะมากนะคะเอาแบบข้างละแบบ15วิ15วิแล้วก็แบบวนๆนะคะประมาณ5นาทีนะที่กุ๊บทำนะคะมันช่วยให้รูขุมขนเรากระชับนะคะแล้วก็ช่วยเรื่องการรักษาสิวได้ดีมากๆอันนี้กุ๊บอ่านมานะคะเป็นแบบหลายๆผลการวิจัยนะคะก็เชื่อถือได้กุ๊บก็เลยลองทำแล้วก็เฮ้ย เออว่ะไอ้พวกผดผดผื่นๆสิวรอยแดงๆมันช่วยได้นะคะน้ำแข็งเรานี่แหละไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะนะคะก็ถูๆทุกวันนะคะลองทำติดต่อกันประมาณ1สัปดาห์แล้วลองดูว่าผิวเปลี่ยนไปไหมนะคะสำหรับคนที่แบบไม่ได้อยากใช้ผลิตภัณฑ์อะไรนะคะลองดูสำหรับน้ำแข็งนะคะโอเคนะคะวันนี้นะคะก็มาบอกเคล็ดไม่ลับนะคะสำหรับการรักษาสิวฉบับกรุ๊ปกรุ๊ปนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กรุ๊ปด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวมาแชร์อะไรดีๆให้ทุกคนดูกันอีกค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย